ครับเรียงสี่ให้เรียบร้อยอย่าเล่นกันกลางถนนนะครับอย่าเล่นกัน โอ้โหรถไข่จอดเกาะเหลือเกิน ถ้าพร้อมเริ่มเคลื่อนเลยครับดุริยาง ดุริยางครับมาเลย
เนี่ยน้องทายอ่ะ
เอาเดี๋ยวก่อนจะวันพวกที่จะไปแต่งตรงนี้หยุดก่อนสิหยุดก่อนสิไว้ก่อนจะตัดสินใจตาม
สวยสวย
ยาวหน่อย ยาวยาว
เพื่อนหนักอ่ะ
โอ้ยหัวขาดแต่งให้เรียบร้อยไปเลยอย่ายิ้มมากบอกอย่ายิ้มอย่ายิ้ม ท่านอะไรสวนอะไรยิ้ม
อุ้ยแล้วคนไม่ใช่คนเลย
รีบเดินขบวนมันจะติดรถมันติดรีบเดินไปเร็วๆก่อน
เตีย
ยาวๆเลย สองอันสามอันเนี่ย
พี่มิ้น น่ารัก
ไม่หักเลยอ่ะ ตามไม่ถ่ายนี่ตามแน่
เนี่ยเรียกรอลงลิง เอาที่เดิน
เฮ้ยไหนว่าถือเสลี่ยงวะ
มันยาวมากไปแล้วว่าไปต่อตรงนู้นมากไปแล้วมั้ง มันติดไปแล้ว เดี๋ยวไม่ต้องออกไปนะ ออกไปเดี๋ยวเราไปเดินย้อนเสียเวลา
อย่าบังนะอย่าเดินผ่านกล้องนะ โอเค ประจานไงอิงประจาน สวยอวบอิ่มไปหมด อ้วนเลย
เฮ้ยอย่าปล่อยดิคุณนะ ปล่อยไอ้ข้างหน้าปล่อยเปล่าวะ ไอ้เชื่ออย่าปล่อยนี่หนักนะเว้ยหลัง
เอามึง
<laughs> ติดติด
ใครถ่ายพี่เปตอง เอ็มถามจริง
ไปแล้วสุดสวย
อะไร บอกใครเหรอ เขาว่าถ่ายหมดแหละ อะไรอีกอะ เดี๋ยว สนุกว่ะ จะกองเราเหรอ
เดี๋ยว 13 12
พี่มิมน่ารัก
อยากกินผัดหมี่
น่ารัก
ช่างภาพตรงนี้หน้าตาดีนะเนี่ย
ไหนอะ โอ้ย อืมไม่ถ่ายไว้ถ่ายไว้ถ่ายไว้
อ่านไว้ถ่ายไว้ถ่ายไว้เร็วๆ
ไม่ใช่เลยบ้า
อ่านแม่ไปดูอีกโอ้หัวสูงไว้หัวสวย
สวยวะ
อะไรไทย
สวยสวยทุกคนเลย
อ๋อโบราณ ชุดสวยว่าชอบ
เขาเรียกยุคอะไรวะอย่างเงี้ย
ไม่รู้อะ
เป็นเสื้อยุคเวอร์เวอร์
อะไรเขาเรียกอะไร70นะ
เจอาร์
เข้าใจ
เนี่ยห้องเนี้ยใส่เหมือนกันทั้งห้อง
โอ้
เขาอะ โบกมือให้กล้องกูไอ้เหี้ย
ไม่เหรอ
ที่คนชื่ออาร์ตเขาโบกมือให้กล้องกู
เต็มแล้ว
เต็มจอเต็มจอเลยอะ
นะ ชอบสีฟ้า
โอ้มีแบกกันนี้ด้วย
เดี่ยวไทยๆดี ใส่แครอท
ม.1อะ
เฮ้ยน้องแฝดอ่ะน้องแฝดอ่ะอ่านไว้น้องแฝดอ่ะ น้องแฝดน่ารักดีมาถ่าย
โอ้โห ไม่
ไอเขาว่าเต็ม
อายเขา
อยากเล่นว่ะ เอาป่ะเอาไหมครับสัก5 บาท ฝากบริการ
ดนตรีมาพาก็ถ่ายว่ะ